และนี่ก็คือกิจกรรมการเพาะต้นไม้จากถุงนมหรือถุงrecycleนะคะค่ะนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะต่อไปนะคะเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ว่ามีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็จะมีถุงนมนะคะนี่ค่ะถุงนม 2 กรรไกร 3 ปากกาและปากกาเมจิกนะคะ 4 ช้อนปลูก 5 หินค่ะหินนะคะหินค่ะแล้วก็ดินนะคะดินร่วนปนทรายนะคะแล้วก็ต้นไม้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูขั้นตอนการทำนะคะว่าทำอย่างไรนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็นำถุงนมนะคะไปล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ ตัดนะคะตัดพร้อมทั้งกลับด้านนะคะเราจะได้ด้านนี้นะคะกลับด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะลักษณะนี้นะคะนี้เราก็มาตกแต่งถุงนมนะคะด้วยปากกาเมจิกนะคะเราก็จะเขียนข้อความนะคะเพื่อ สร้างสีสันนะคะวันนี้เราจะมาสร้างสีสันให้ถุงนมนั้นมีประโยชน์นะเราก็จะมาตกแต่งถุงนมนะคะด้วยคำอวยพรเก๋ไก๋นะคะค่ะ ค่ะและนี่ก็คือถุงนมที่เราได้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการทำช่องระบายน้ำที่ก้นถุงนะคะโดยเราใช้ปากกาจิ้มไปที่ก้นถุงเป็นรูเล็กๆก็ได้นะคะหรือเราจะใช้กรรไกรตัดเป็นช่องเล็กๆก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะขอทำทั้ง2วิธีเลยนะคะก็คือใช้กรรไกรตัดนะคะเพื่อเป็นช่องระบายน้ำนะคะเนื่องจากกระบองเพชรไม่ชอบน้ำให้น้ำขังเพราะจะทำให้รากเน่าได้ฉะนั้นเราก็จะมาตัดช่องระบายน้ำเป็นช่องเล็กๆนะคะ ก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะเป็นช่องทั่วก้นถุงนะคะเพื่อไม่ให้น้ำขังมากเกินไปนะคะเราก็จะทำการตัดอย่างนี้นะคะ ได้พอประมาณแล้วนะคะค่ะลักษณะนี้นะคะ ค่ะเราก็จะทำดินนะคะที่เป็นดินร่วนปนทรายนะคะใส่นะคะ หรือถ้าเรากลัวว่า ดินร่วนปนทรายของเราเนี่ยมันจะร่วงลงจากถุงนะคะให้เราใช้หิน รองที่ก้นถุงก่อนนะคะลักษณะนี้ค่ะ ค่ะเราก็นำหินใส่ก้นถุงก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ดินนั้นร่วงลงออกจากถุงหมดนะคะค่ะต่อไปเราก็ตัก เราก็ใส่ดินนะคะดินที่ใช้จะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะเพราะว่ากระบองเพชรเนี่ยไม่ชอบให้น้ำขังฉะนั้นดินที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ ค่ะ นำดินใส่ให้เกือบเต็มนะคะเหลือพื้นที่ไว้พอประมาณนะคะลักษณะนี้นะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะเราก็จะนำต้นไม้นะคะในวันนี้เราใช้ต้นกระบองเพชรนะคะ ค่ะมาใส่นะคะ นี่ค่ะก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะแล้วก็มีความหมายดีนะคะให้เราอดทนเข้มแข็งนะคะเหมือนต้นกระบองเพชรที่ทนต่อทุกสภาพอากาศนะคะค่ะเราก็นำต้นไม้มาใส่นะคะแต่ระวังหนามนิดนึงนะคะแต่อันนี้เป็นต้นอ่อนฉะนั้นหนามจะไม่ทำให้อันตรายมากเท่าไหร่นะคะแต่ก็ให้ระวังไว้นะคะ ค่ะก็นำ ดินใส่พอประมาณนะคะเสร็จแล้วให้นำหิน นะคะ ค่ะ นำหินนะคะมาโรยปิดทับอีกครั้งหนึ่งหินเนี่ยก็จะช่วยไม่ให้น้ำเนี่ยโดนไปที่ลำต้นหรือตัวต้นมากเกินไปนะคะก็จะช่วยกรองน้ำในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่ให้ดินเพราะว่าถ้าเราลดน้ำเนี่ยแล้วไม่มีหินดินมันก็จะทำไมคะทะลักออกมาทำให้เลอะไปหมดเลยใช่ไหมคะค่ะอันนี้ก็คือข้อดีของการใส่หินลงไปแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสวยงามเห็นไหมคะพอเราใส่หินแล้วก็จะสวยงามลักษณะนี้หรือเราอาจจะใส่หูเป็นเชือกนะคะเพื่อนำไป ประดับนะคะตามหน้าต่างไปแขวนตามหน้าต่างได้ก็จะนำเชือกมาแขวนลักษณะนี้ค่ะเห็นไหมคะ ก็จะสวยงามนะคะก็เป็นการทำนะคะ ต้นไม้หรือว่าเป็นการปลูกต้นไม้ในถุงrecycleหรือถุงนมนะคะที่อยู่ใกล้ตัวเราที่ ถุงนมที่เรากินหมดแล้วหรือถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือถุงrecycleอื่นๆก็ได้นำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะค่ะนี่ค่ะ